สวัสดีครับ แม่ๆ ครับผม นี่ครับ หนูพันล้านนะครับผม ก็พายุมาเมื่อคืนนะครับผม ก็ทำให้น้องช้างนะครับผม นอนไม่เต็มอิ่มเลยนะครับผม นี่ครับ แฉะมากเลยครับผม นี่ก็พายุออกไปแล้วก็ แดดก็กำลังถึงน้องช้างนะครับ นี่ครับ ที่ครอบครัวพังพันล้านนะครับผม จะต่อเติมนะครับผม หันไปหาหนูทองสุกครับผม โอเคครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะให้ดูความเป็นอยู่ของครอบครัวพังพันล้านนะครับผม หนูทองสุก โอ้โห มีสระน้ำใหม่ด้วย อื้อหือ ลำบากมากเลย หนูพันล้านก็มีสระน้ำด้วย โอเคครับผม ก็ความพยายาม หันไปหาพี่เลี้ยงครับผม
ขี้เหม็นแฮง
ฮะ
ขี้เหลวแฮง เหม็นแฮง ขี้บ่เป็นก้อนเลย
โอเค
ของแม่มณีดา
โอเค โอเค โอเค
บ่ทันหายดี
อาการเป็นยังไงคุณแม่จ๋า
แม่น้อยเจ็บแล้ว
ฮะ
แม่น้อยเจ็บแล้ว หายแล้ว ขี้ก้อนอยู่ ไปเก็บขี้ออกให้แล้ว
อายา จะงาบแล้ว สายตา โอเคครับ นี่ครับ ให้ความรู้นะครับผม สายตายังคงที่นะครับผม โอเคครับผม จังหวะเข้าครับ รอรอบสอง หนึ่ง สอง สาม ฮอนะฮอ เล่นตัวแล้วคือว่าปลอดภัยสบายดีครับผม
แม่วันนี้ได้หายทางแล้วนะข้ามแล้ว
อ๋อ หันมาหาแม่ปฏิลา หนึ่ง สอง สาม อ้าปาก หนึ่ง สอง สาม ยังซึมอยู่นี่หว่า ยังซึมอยู่ พอก่อน ยังซึมอยู่ลูก ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษอีกนิดนึงเด้อ ตอนนี้ก็น้องๆ นะครับ ผมก็มาชวนเติงครับ ผมก็มีน้องออยแล้วก็น้องไททันนะครับ ผมบอกว่าอยากจะเข้าป่านะครับ ผม
หาเห็ด
ครับผมก็ตอนนี้ก็หนูพันล้าน หนูพันล้านบ๊ายบายนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวป่าก่อนนะจ๊ะ หนูรออยู่บ้านเลยลูก ไปน้องออย เตรียมพร้อมเลยลูก บ๊ายบายทองสุขจ้า ความเป็นอยู่ของครอบครัวพังพันล้านนะครับผม ก็จะพาน้องๆ นะครับ ผมออกไปเดินสำรวจพื้นที่นะครับ ผม พอมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะพาน้องๆ ช้างแล้วก็แม่ๆ ของเขานะครับ ผมออกไปเที่ยวป่านะครับ ผม ถ้าเราไม่สำรวจไม่สังเกตพื้นที่นะครับ ผม เวลาพาช้างออกไปแบบว่าไม่มีโซ่ไม่มีตวนนะครับ ผม มันเป็นอันตรายกับน้องช้างนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมป่าด้วยกันนะครับ ผม เราก็ไปวันนี้นะครับ ผมก็จะมีน้องไททัน แล้วก็น้องออย แล้วก็เติงเอง น้องไอซ์ก็ต้องคงทำความสะอาดให้กับน้องช้างอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ถึงป่าแล้วคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ครับ ก็เดินทางมาถึงป่าแล้วนะครับผม โชเฟอร์เบาๆ หน่อยลูก
ลงเร่ง
ครับ ก็จะให้แม่ๆ นะครับ FC นะครับผม ดูความเป็นอยู่ของครอบครัวของร้านนะครับผม ตอนนี้นะครับผม เติงก็เป็นลูกมือของกัปตันออยนะครับ ตอนนี้ออยเป็นกัปตันครับ สุดยอดครับ นี่ครับ กัปตันอย่าพา
เข้าป่าแล้ว
หลงป่าบ่ได้เลย
หลงป่าได้ว่าหาขับรถเข้าบ้านแล้ว ส้นลงใหม่
แซวกัน เอา
เห็ดขาวไง เอาเห็ดขาวไงก่อน
น้องไททันฮะ เอายังไงก็ได้ เอาเป็นแต่ว่าทำกินแลงเย็นนี้
ไป เห็ดขาวไงกินบ่ได้เลยไม่ตาย แล้วก็ฮอด
ค่อยไป อย่าอัดเสียวนะ
อย่าตก
อย่าตก
ย่านล่มนะ
เออ เราอย่างนี้ดีเลย
ปลากระไร มันแรง มันไปได้สู่สถานการณ์ มันต้องใส่ล้อวิบาก มันจะแรง
เอาไปให้ถึง เร่งให้สุด หยุดที่หอบ
แรงทางเขาเนี่ย
มองให้เขาไปก่อน ระวังสากเขานะ
ตรงนี้บ่
เออ ตรงไหนก็ได้ มันดี เห็นเหรอ
ตอนนี้เราหาทางเขาว่าหรอวะ
ครับผม ตอนนี้นะครับ น้องออยและก็น้องไททันนะครับ ก็กำลังเดินหาอยู่นะครับผม น้องก็หาอยู่นะครับผม ออยไปไสน้อออย น้องออยครับ ออย ออย หายไปไสคน โอเค ฮะ ไส มองไหน เอา ถูกดีละ ได้แล้ว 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 ซอยกันครับ ซอยกัน ปะ หักแล้ว นี่ ขุดเอาโคน เอาโคนได้เลย ขุดไป โอ้ ครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับผม ช่วงนี้ฝนก็ตกชุกนะครับผม ก็พาน้องๆ นะครับผมมาเล่นป่านะครับผม ก็เป็นเวลาว่างนะครับผม ก็ถ่ายคลิปให้ดูครับผม โอ้โห ถือตะกร้ามาเยอะเลย หนูตั้นมั่นใจมากนะ อื้อหือ ระวัง มองหน้าด้วย มองข้างหน้าด้วย มองข้างหน้าด้วยว่ามีช้างป่า มีช้างหรือเปล่า เขาผูกช้างไว้หรือเปล่า อยู่ในการปกครองของผู้ใหญ่อยู่นะครับผม อันนั้น บ่แม่น บ่แม่นเห็ด ฟังเสียง โอเคครับ เป็นเสียงปลวก และเราก็จะตามต่อไป ตั้น มองดูข้างหน้า
เบิ่งไว้ก่อนแล้ว
มองดูข้างหน้าด้วยลูก ระวัง สอง
เห็ดน้อยนี่กินได้บ่
ฮะ
กินได้บ่
บ่ได้ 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 ระวัง ป่าหญ้าลมจังซี่ คือว่ามีคนผ่านมาแล้ว คันบ่แม่นช้างก็คือว่ามีคนเดินผ่านมาแล้ว ระวัง ตามองไกลๆ ฟังเสียงด้วย ตะโกนหาพี่อ้อย
อ้อย
ทางฝั่งนี้ ตะวันตกเฉียงใต้ ดูรอยครับ ตามมาเร็วๆ ครับผมก็เป็นการปลูกรุ่นต่อรุ่นนะครับผม เมื่อกี้รถจอดอยู่ไสนะ รถจอดอยู่ไสเนาะตัน
จำบ่ได้เหมือนกัน
เสร็จงานนี้ เสียเปรียบอ้อย เสียเปรียบอ้อยแล้ว อ้อยหนูตา
ได้บ่หลายแต่ว่าได้ดอกใหญ่ หักเบิดจ่อยพอ อ้อยหักเบิดจ่อยอ้อย
ใช่เลยดอก
ฮะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
อันไหน
เบิดละ
เห็ดแป้งตัวนั้น
นี่นะ
อือฮะ
มันคือบ่ไว้พุ่น
ถือไปมาแล้วมันหักแหม
มันแท้
ก็เลยต้องเอาเก็บไว้กับพี่อ้อย
เป็นหยัง
นี่ก็เห็ดแป้งคือกันแต่ใหญ่
รวมกันเลย
แม่น
มาย่างหาไก่ๆกันตา
ก็
มองเขียวกัน
วันนี้นะครับผมก็พาน้องๆนะครับผม เข้ามาเล่นในป่านะครับผม พาหาเห็ดนะครับผม
มันมีห้อยคนมาย่างก่อนแล้ว
ก็ไม่เป็นไร ก็ไปเรื่อยไปเรื่อยลูก
มันคืออะไรเนาะเขาบ่หาปลาใหม่
ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สังเกตดูพื้นที่ก็ไว้ก่อน ใจเย็นๆ ใส่จานหูปลา หูปลาพาไปใส่ไปพาไปติ ไปตีเหรอ
ย่างหาไปเรื่อยๆดิ
น้องตันดีแต่หลายบ่
เลยแค่นี้ครับ
เอาสู้สู้ระวังเด้อ เวลาเดินจะก้มหน้าอย่างเดียวเด้อ มองด้านบนด้วย จะพาแม่แม่ FC นะครับผม หาไปด้วยกันนะครับผม ช่วยกันหาครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นเมนูนะครับผม อ้อย อ้อย ข้างหน้า ห้อยสร้าง
แล่นใส่เลยว่ะ เจอช้างให้วิ่งใส่ ไม่ห้อยสัตว์ หาไปทำทาเห็นนี่
ใส่ปองไหนอ้อย
ยางไว้พุ่นก่อน ตัดลองทางพุ่นเบิ่ง
ฮะ ทางไหน
ลองให้ตันยางทางพุ่นเบิ่ง
อ๋อ ไอ้เฮากับบ่ฮู้ป่า ตาม พอได้ต้มหม้อเนาะมื้อนี้เนาะ เอาใส่เนื้อเยอะๆ เนาะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
ไหน
เฮ็ดหยังนี่
กินไหน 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 ดึงออก
นี่
โอเค ไปต่ออีก ตาม
ให้เห็นได้อยู่ แม่นบ่
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่เห็ดแป้งแท้ แต่อันนี้ก้านแข็งกินได้
กินได้ กินได้ เห็ดแป้ง นี่ก็เห็ดแป้ง แม่น
บ่แม่น
แม่น
ไปบีบเบิ่งก่อน
แม่น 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 แม่น
แข็ง กินได้
แข็งแป๊กเลย
เออ กินได้ มันแข็ง เนี่ยนี่กินได้
ใส
กินได้ กินได้ กินได้
ตามเขา
นี่อันนี้กินได้
เออ อันนี้เก็บเอง ผู้ข้าขอเก็บเองดอกตัวนี้ ผู้ข้าฮู้ดู ค่อยไปแยกเอา ข้างหน้าเด้ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็พาน้องๆ นะครับผมมาเก็บเห็ดนะครับผม นี่ครับผม ได้เยอะมากเลย เติงก็เก็บได้เหมือนกันเนี่ย ไอ้ยา ครับ นี่ เก็บได้แล้วเห็ด
อยู่นี่ก็มี อยู่นี่ก็มี
ใสอยู่ทางไหนน้อ
กินได้บ่
นี่ครับ ก็ไว้นะครับผม ใส่ กินได้ กินได้ กินได้ลูก
ดึงบ่ออก ดึงบ่ออก
ดึงออก
นี่
เห็ดละโงกตัวนั้น
บ่มีถุงเท้า
นี่เลยครับผม
ว่าเห็ดปวก
แม่นผม เห็ดปวกครับผม สุดยอด โอ้โห หนูไททันเก่งมากเลย ก็ต้องตามพรานออยนะครับผม เป็นทั้งควาญนะครับผม และเป็นพรานป่านะครับ ชำนาญการในพื้นที่ครับผม นี่ครับ น้องออยนะครับผม เก่งมากเลยครับผม อันนี้แม่นบ่นี่ ไอ้ที่ว่าเขาว่า อันนี้แม่นบ่ ต้นจังซี่แม่นบ่
เออ นี่ก็แม่นนี่
ใส อ๋อ นึกว่าแต่เห็ด ตกใจหมด กำลังมาแล่นใส่บักเบิ้ลแหง
เห็ดเมาตัวนี้
เห็ดแป้งตัวนี้
เออ
โอ้ บ่แม่น เห็ดเมา บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
โอ้ ถุงแม่งเป็นถุงเลยว่ะ
รถ รถ ทางไหน
รถอยู่กันไหน
การทาง
ไม่รู้แหละครับ ผมก็ได้เหมือนกันแหละ
ตัดกี่เปล่า
อะไร
ไม่กี่เปล่า
เติมเก็บก่อน
นี่
อีปาด
เอาหน่วยแตกมันมานำนะ
เอาหน่วยแตกมานำ เอาตัว เออ เดี๋ยวพาต้มยำให้กิน
เห็ดพระนะ
ย่างนำก้นเขาอย่างเดียวตัน ตอนนี้เฮาบ่ฮู้ป่าเด้ ตอนเฮาลงในนี่ เขาแล่นหนีเฮานี่ จบเลยในงานนี้
ตุ่มกินมาสั่น น้ำลาย
นำก้นทางเดียวแหละ
น้ำลายขึ้น
ตอนนี้ก็ต้องตามน้องอ้อยอย่างเดียวครับผม
ต้องหามือ
น้องอ้อยรู้ป่ากว่า ทางใดอีก
สิได้กลับแล้วแหละ มันมืดแล้วแหละ
อันนี้เด้
แม่นคือกัน
แม่นบ่
แม่น มืด
นี่ เต็งก็ได้เหมือนกัน อ่ะ เราแต่ก่อน แต่ก่อน แม่นบ่ เออ แม่นบอย บอย
สองนี่
ดอก มันน้อยเกินไปนะ เบิ่งมึง แม่นบ่
บ่แม่น
อันนี้แมนบ่
บ่แม่น
แมน
มันแม่นอยู่บ่
แมน
อันนี้แมน
ถ้าแม่นแล้วก็เอาที่ของเรา ไป
แมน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 
ไปเฮา เดี๋ยวเราแล้ว
ทางไหนนี่
ตามเขา ตามเขาไปที่ประเทศนี้เฮา
รถดิ เสร็จงานนี้จบแล้ว อย่าบอกนะครับ ว่าพาว่าหลงปล่อยถิ่มไว้อยู่หม่องนี้ <laughs> ว่าได้ได้นี่ ฮะ
เมา
เออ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 
ไปเธอนึงสู้ละเลย
ครับก็ เป็นอันไหน เห็นยังอีก
ได้บ่
ฮะ
แมนบ่นี่โอ้บ่แมน
โกหกพอ
นี่คิดว่าเด็กมองเห็นก็คือว่าได้แมนเด้
ครับผมก็เป็นการใช้ชีวิต นะครับผมดำรงชีวิตอยู่ในป่า แล้วก็อยู่กับช้างนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผม ก็น้องออยนะครับผมก็ชำนาญการนะครับ พื้นที่นะครับผม ก็พาเดินหาเห็ดนะครับผม พามาศึกษาในป่านะครับผมให้ความรู้นะครับผม อะไร
กินได้บ่
ได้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  พี่ออยบอกว่าได้ โอ้โหเก่งมาก ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไป ประกอบอาหารกันนะครับผม
ไม่ใช่แล้วแม่อ่อน
บรรยายบ่ถืกดอก เวลาสิบรรยายกับปุ๊บ ก็ไปพ้อเห็ด อีกแล้ว เอา ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ แม่แม่ FC นะครับผม ที่ติดตาม และเมตตาครอบครัวพังพันล้านนะครับผม ก็เมตตาน้องๆ ด้วยนะครับผม น้องๆ ก็รอแม่ๆ อยู่นะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้ย่างตามน้องอ้อยให้ทัน ลงป่าดิ ครับผม ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็วิงวอนแม่ๆ ด้วยนะครับผม ก็เราก็จะทำการไลฟ์สดนะครับผม ก็วันอังคารนะครับผม แล้วก็วันศุกร์นะครับผม เป็นการไลฟ์สดนะครับผม เพื่อทำผลประโยชน์ให้กับน้องสาย เก็บได้เห็ดอีกแล้ว เลยบอกบ่สุด เพื่อเป็นการไลฟ์สดนะครับผม เป็นผลประโยชน์ให้กับน้องช้างนะครับผม คือจะต่อร่มให้กับน้องช้างนะครับผม ก็วิงวอนแม่ๆ นะครับผม เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับน้องช้างด้วยนะครับ ก็วิงวอนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม ก็ขอขอบคุณแม่ๆ นะครับ ที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ